มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะฮะ เธอคนนี้มากความสามารถและก็สวยเปล่งปลั่งตลอดจริง ๆ นะ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะฮะ เธอไม่ได้มาคนเดียวครับ มาพร้อมกับแฟนหนุ่มครับ ต้อนรับพี่เอ้ ชุติมาและพี่ฟร้องสุภกิจครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ครั้งแรกที่เจอ รู้แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงต้องแบบดูแลตัวเองหนักมาก
เออ
แฟนหล่อเนาะ
เออ <laughs>
จริงๆจริงๆดูแลตัวเองดีมาก
เออ
อืม
ใช่ไหมพี่หนูพูดถูกปะคนคนนี้ทำให้พี่ต้องดูแลตัวเองไหม
ถูก มากมากไม่
มากเลย
อืม
ได้เลยนะ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ สมัยนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยตัวให้แก่ไปเรื่อยๆตัวเองเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้สวยจะตาย
เออ ชัด
พอเปลี่ยนใจขึ้นมาจะทำไงอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
เออยิ้มยิ้ม
ยิ้ม มีความสวีทนะฮะ
น่ารักมากเออ
นี่ไปทะเลกันเนี่ย ทะเลนี่หวานเลยนะความเค็มนี่สู้คู่นี้ไม่ได้
ใช่ หวาน
ไม่ได้ไม่ได้เลย
นะพูดเลยนะ
พวกพี่ว่างปั๊บจะชอบไปทะเลไปภูเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ครับ
พอดีภูเขาน้ำท่วมตอนนั้นอ่ะก็เลยไปทะเลกันหมดเลย
โอ้ครับ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ไปเกาะล้านแล้วก็ล่าสุดไปเสม็ดนะคะ
อืม
อืม
ไปหลายเกาะมากเลยอันอันนี้ไปเสม็ด
อื้อหือ
อันนั้นก็หลายเกาะแต่แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เกาะเขานะ
เกาะคนเดียวนี่แหละ
เกาะเก่งเลยนะเออ
เกาะคนเดียวนี่แหละจะเกาะคนอื่นได้ไงเนาะ
เกาะกันเองนะ
คุณฟองชอบเที่ยวไหมคะ
ครับ ชอบมากครับ เวลาว่างจะไปเที่ยวกับพี่เอตลอดเลยใช่ครับ
ใช่ไหมผู้หญิงคนนี้เป็นไงนิสัย
อ๋อ
ก็สนุกครับเฮฮา
เอ้ย
<laughs> แล้วก็ชอบขี้อ้อนด้วยครับ
เออคือ อ๋
อ๋
ใช่ครับขี้อ้อนด้วย
อ
อ
เป็นคนเป็นคนชอบช่างพูดช่างคุยอยู่ด้วยไม่เหงานะคนคนนี้
ใช่ครับ ไม่เหงาเลย
เออ
รำคาญบอกสิ
เออ
รำคาญนะ
ไม่รำคาญสิเอ
พูดมากอะ
<laughs> ไม่ครับ
อ เออ
เออนะฮะไม่ธรรมดาครับ ทีนี้เขาบอกว่าหลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะอะไรคือเคล็ดลับที่ถึงแม้ว่าทั้งสองท่านอายุจะต่างกัน
อืม
แต่ก็ดูแบบเป็นคู่รักที่อายุไม่ต่างกันเลยอะในความรู้สึกอะ
ก็ ใช่ อะไรคือทำให้เรามีกระชุ่มกระชวยมีชีวิตที่แบบ happy พี่
ต่างจะ จะบอกอายุต่างกันมากนะคะ
อ่ะ
อืม
ต่างกันถึงสามสิบเอ็ดปี
โอ้เหรอครับ
จริง
ใช่ครับ
อืม
เขาเด็กกว่าพี่สามสิบเอ็ดปีนะ
อ๋อ
ครับพี่เอ
ตอนคบกันแรกๆเนี่ยพี่ไอต้องคุกๆนะตอนนี้เขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วไม่ต้อง
ฮะ
อ๋อ
ไอคุกๆแล้ว
ไม่คุกแล้ว
ค่ะ
ตามไม่ทันตอนแรก
ไม่คุกแล้วจะบอกว่าผู้หญิงอย่างเราอ่ะพอวัยเลขสี่เลขห้าเลขหกคุณผู้ชมคะเขาเรียกว่าวัยทองหรือโมโนพอสนะประจำ
happy แล้ว อ๋อ
อืม
เดือนเริ่มจะหมด
อืม
สิ่งแรกที่เห็นคือผิวแห้งค่ะผิวแห้งจริงๆแห้งกล้าดูหน้าพี่สิคะหย่อน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
คล้อยถุงใต้ตาร่างมา
อืม
ริ้วรอยตีนกามาสาม สี่ ห้า หกเส้นบางคนมาหน้ายับเป็นปลาหมึกบดเลย
อ่า
นะคะบางคนหน้าเยินมากเลยนะคะแล้วก็เครียดเนาะทำยังไงดูสิหน้าเหมือนแบบคนป่วยอ่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
ใช่ครับ
อาครับ
หน้าหมองคล้ำมากครับ
แล้ว
อืมหน้าหมอคำมา
คุณฟรองก์พูดเอง
แล้วฟ้องฟ้องเห็นหน้านี้ไม่เคยเห็นปะ
เคยเห็นครับ
อ๋อ
จริงๆ
พอตอนเช้ามาก็ไม่กล้ามองหน้าพี่เลย
โอ
แบบเขาเรียกว่าเอ็น้ดูว่าอยากแบบอยาก
เขาชอบว่าพี่สวยในที่ที่มืดคุณผู้ชม
<laughs> ที่มืดใช่ครับ
โฮ
จริง และไอ้ก็บอกว่าเป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดดไม่ชอบทาครีมกันฝ้ากันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าฝ้ามาเป็นปื้นอย่างเงี้ยแล้วตรงโหนกแก้มมาเป็นเต็มเลยดำๆ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ไปตลาดคนทัก
เออ
เวลาเดินด้วยกันคนบอกว่านี่หลานเหรอเฮ้ยรู้สึกไม่มั่นใจไอ้เจ้านี่กลับบ้านไอ้เจ้านี่กลับบ้านค่ะทักว่าอะไร
ป้าครับ
อ
อุ๊ย
เรียกเราป้ามันจี๊ดนะคุณผู้ชมใครมีแฟนรุ่นน้องอ่ะแล้วโดนรุ่นน้องเรียกป้าป้าอย่างนี้รู้สึกแบบเฮ้ยจุกอ่ะจี๊ดอ่ะ
ืม อืม อืมอืม อืม
เราก็เลยโกรธมากเลยทำไงดีอ่ะเครียดอ่ะเวลาเอาเนี่ยเวลาที่แบบว่าหน้าสดอยู่กับบ้านด้วยดูหน้าพี่ดิ
ค่ะ
ครับ
ฝ้าพี่เยอะมากนะเมื่อก่อนก่อนจะสวยขนาดนี้นี่หน้าเยินมากไปเจอน้องแอนเนี่ย สิบปีผ่านมาคุณนายก็ยังใส่ปิ๊งขนาด
โอ้ยังเป๊ะ
ใช่ อันนี้หนู
นี้
เลยเนาะ
ยืนยันเลย หนูเจอมาล่าสุดก็โอ้โหปิ๊งมาก
อืม
เป๊ะเหมือนเดิม
โอ้โหเป๊ะมากแล้วก็แอนบอกเคล็ดลับหน่อยแอนบอกว่าเจ๊คือเจ๊อะหน้าสวยนะเว้ยแต่ว่าฝ้าเจ๊เยอะมากทำให้เจ๊เจ๊ดูแก่อ่าเขาเลยแนะนำเรา
ค่ะ เออ อ๋อ อืม
นี่ minus twenty
อืม
เราก็ถามมันดีกว่าตัวอื่นยังไงเราเป็นคนตรงอะเนาะคือ
ค่ะค่ะ
เออ
อยากรู้ว่าครีมเยอะแยะเลยอะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วมันดีกว่าตัวอื่นยังไงโอ้โหเจ๊ลองไปทาดูเจ๊ฟังหนูนะว่าเจ๊แก่ตรงไหนเจ๊มีริ้วตรงไหนเจ๊โปะตรงนั้นก่อนนอนวันแรกก็ลองไปใช้เอ๊ะแอนบอกว่าแก่ตรงไหนโปะมันแก่ทั้งหน้าแล้วมันย่นหมดเลยอะ
อา ค่ะ
มันตรงนั้นมันแหมหัวเราะมีความสุขมันเขาเห็นภาพเราไงเขาก็เห็นภาพเราตอนเราหน้าพังไง
หัวเราะ <laughs> เออ ฟ้องแล้ว ค่ะ อืม
แล้วบอกว่าริ้วตรงไหนก็โปะตรงนั้นแล้วโปะทั้งหน้าแล้วฟองก็ถามว่าทำไมโปะขนาดนี้เอาก็แอนสอนไง
เออๆๆ
อ่ะพอโปะเสร็จหลังใช้คุณผู้ชมเชื่อป่ะว่าคืนเดียวอ่ะของตัวพี่เองอ่ะ
ค่ะ
ครับ
จากหน้าพี่ก้านก้านอ่ะพี่ให้ฟองเอามือมาแตะอย่างเงี้ยตอนวันแรกตอนเช้าฟองมาแตะซิแล้วก็
อืม
อ่าลองแต่อ่า
บอกว่า อ่าเขาจะแตะหน้าแฟนเขาชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ
อ
ใช่ครับ
อ๋
า
อ่า
อ
หน้านุ่มมากครับ
หน้านุ่มมากเลย
จริง หลังจากนั้น
ไม่เห็นความต่างนะ
อืม
ใช้ต่อเนื่องค่ะ
เห็นตังค์มากครับ
ค่ะ
ครับ
ใช้ต่อเนื่องฝ้ากระพี่แลดูจางลงริ้วรอยต่างๆพี่แลดูตื้นขึ้นหน้าชุ่มชื้นขึ้นพี่ก็เลยบอกฟองว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสวยในที่มืดเลยนะจ๊ะ
อืม เออ
สวยไม่ส่างสว่างก็ยังสวยจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ สุด
บอก
เออ
ยอด
ฟองแบบนี้เลยแล้วฟอง
ก็ใช้ประมาณนานไหมคะ กว่าจะแบบฟื้นฟู
สักระยะหนึ่งเลยค่ะ
อืม ต้องถามนี่เจ้าตัว
ให้
ครับ
ตอนนั้นกับตอนที่แบบพอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วโอเคไหมคะ
โอเคมากเลยครับ
ต่างกันยังไงอะ
ก็ตอนนี้คือหน้าสวยแล้วก็มีออร่ามากครับ
อืม
อ๋อ
เมื่อก่อนแบบหน้าหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอยเห็นชัดมาก
ครับ
ริ้วรอยเห็น
ใช่ครับ
ใช่
ชัด
อืม
ใช่ครับ
แล้วเขาแซวทุกวันแล้วเวลานอนนะเวลาริ้วรอยเยอะๆทะเลาะกันจริงๆคุณผู้ชม
อืม
ฮะทะเลาะกันเพราะริ้วรอยเนี่ยนะฮะ
ทะเลาะกัน เขาเขาชอบบอกว่าอุ้ยหน้ายับขนาดนี้หันหลังแบบให้เราไม่ต้องหันหน้ามาให้เขาคือหันหลังดีกว่า
ใช่ครับ
เออๆ
ผลักไปเลยฮะ
โอ้โห
จริง
เออๆ
มันจะไม่ทะเลาะ
คุณฟรอง
ๆอืม
ได้ไงกับความรู้สึกอ่ะเออ
เออเออ
ไม่ใช่หรอก
แล้วเดี๋ยว
หนูว่าจริง ๆ แล้วอะลึกๆฟ้องแค่หยอก และอยากให้เราดูแลตัวเอง
ใช่เดี๋ยวนี้เหรอ
อ่า
อืม
กล้องซูมมาสิคะเดี๋ยวนี้บ่อยยั่นให้กล้องซูมได้เลยผู้หญิงอายุห้าสิบสาม
เออ เออ
ห้าสิบสี่
ค่ะ
พี่ไม่เคยทำศัลยกรรมนะคะพี่กลัวเข็มฉีดยาไม่เคยจิ้มหน้าไม่เคยเลยเลยค่ะนี่คือธรรมชาติจริงๆเป็นนางสาวไทยปีสองห้าสามศูนย์ปีสองห้าหกสามเนี่ยดูได้ค่ะเป็นไงคะ
อ๋อ จริง อืม อ๋อ
ริ้วรอยต่างๆแลดูตื้นขึ้นแล้วก็จางลงทุกอย่างเลยค่ะ
อะจริงอันนี้จริงจริง จริง
อื้อ
นะคะ
อืม
หือสวยเป๊ะ
ไม่ คืออยากจะบอกว่า Minus twenty เนี่ยไม่มีสารไม่มีสารประหลอดนะคะไม่มีไฮโดรควิโนน
ค่ะ อืม
คือให้ดูเลยว่านี่มีริ้วตรงไหนโปะตรงนั้นหรือท่องไว้เลยค่ะแก่ตรงไหนโปะมันตรงนั้นละค่ะ
ค่ะ เออแก่ตรงไหนโปะ
นะคะถ้าแก่
อ๋อ
ตรงนั้น
ทั้งหน้าเหมือนพี่เมื่อก่อนก็โปะมันทั้งหน้าค่ะ
โหทั้งหน้าเลย
หนูก็
นี่
ครับ
คงจะโปะเหมือนกันอา
นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะดูนะคะแล้วมันซึมซับง่ายมากเนี่ย
ที่ทองทองคืออะไรอะ
เออเออ
สารสกัดจากทองคำค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็สารสกัดจากรกแกะค่ะ
อ๋อ
อ๋
โอ้โหของดีๆ
นี่
อ
รวมไว้ที่นี่นะ
เป็นไงคะ เนี่ยค่ะ
อืม
มันทำให้ชุ่มชื้นมากแล้วข้อสำคัญมันแห้งไวค่ะปุ๊บเดียวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึมซับไวมากค่ะ
มาก
ใช่ครับ
ปึ๊บเดียวเลย
มาก ทุกวันนี้ฟองแย่งใช้ค่ะ
อ๋อเหรอครับคุณฟองก็ใช้เหมือนกัน
จริงๆทุกวันนี้แย่งใช้ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ดูนะคะริ้วรอยสมมติอะสมมติพี่เป็นตรงนี้อะสมมติลองคุณผู้ชมดึงขึ้นแบบนี้นะคะดึงขึ้นแบบนี้ดึงขึ้นแบบนี้นะคะดึงขึ้นนะคะเนี่ยดูนะคะ
อา ก็โปะ เออ อ๋อ
ผู้หญิงในวัยอย่างพี่ปกติแล้วร่องแก้มก็ลึกหน้าตาก็แย่แล้วนะคะ
ร่องแก้มร่องน้ำหมากทุกสิ่งทุกอย่างตีนกงตีนกา
ใช่ ใช่ ไปดูไปดูเพื่อนสาวพี่คนนี้เลยนี่ไปดูเพื่อนสาวพี่ก่อนบ้านอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ครับ
โอ้โหอุ๊ย
นี่นางคุณนายบีคุณนายบีเขาชอบทำสวนคุณนายบีเขาบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
ปลูกต้นไม้บ้านอยู่ใกล้กันฉันก็ขี่จักรยานไปหาปรากฏว่าโอ้โหเธอหน้าเธอยับเยินมากก็บอกว่าเฮ้ยบี
อืม ค่ะ
มีเคล็ดลับมาบอก
อืม
เราก็ถามแล้วว่าทำไมเราหน้ากระจ่างใสทำไมแกหน้ามีออร่าวะเอ๊
อืม
อืม
นี่ Minus Twenty เดี๋ยวฉันขี่จักรยานไปบ้านก่อนมาเอามาให้ใหม่ก็ขี่เอามาให้ใหม่หลังจากบีใช้ดูสิคะ
ค่ะอันนี้ต่างกันจริงซ้ายขวา
ฝ้ากระและดูจางลงเลยนะคะสุด
คนละเรื่องเลยนะ เออ
อ๋อ
ยอดจริงๆเลยค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมหลายคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
ริ้วรอยหน้ายับเป็นปลาหมึกบดนะคะแล้วก็ดูแก่ก่อนวัยแก่กว่าอายุนะคะคุณผู้ชม วันนี้เอ็มมีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะมีส่วนลดมอบให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ย
ว้าว
ปกติกระปุกนึงค่ะ นี่
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่วันนี้ถ้าโทรทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอด minus twenty ทัน เก้าสิบเก้า สายแรกนะคะซื้อหนึ่งกระปุกค่ะแถมให้ฟรีอีกสองกระปุกค่ะนี่
โอ้โห
ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคะฟองคำไม่มีมือให้แล้วค่ะไม่เอานี่ค่ะเอานี่ก่อนค่ะนี่เลยค่ะ
เออ
นี
แถมเซ่รั่มลดริ้วรอยอีกอันหนึ่งค่ะนี่มูลค่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ทั้งหมดสี่ชิ้นนี้นะคะ
อืม
อื้อหือ
นี่ หนึ่งหมื่น
อันนี้โอ้โห
จัดแน่น
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าโทรโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด minus twenty วันนี้ส่งฟรีนะคะ
ค่ะ
ครับ
รูดบัตรผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนเลยนะคะเอ้อสุดยอดไหมล่ะ
อืม โอ ย โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก
ครับ เออ
สี่ชิ้นนี้ราคาแบบว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ไม่ธรรมดาเนาะอามนะ
ใช่แล้วค่ะ
จริงครับ
จะบอกว่ากระปุกหนึ่งเนี่ยเอาอยู่เลยค่ะใช้ได้กลางวันกลางคืนแล้วก็ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ
ค่ะ
คุ้มมากๆค่ะไปดูค่ะนอกจากดาราใช้แล้วไปดูเลยค่ะคนเราหลายๆคนนี่คนทางบ้านให้ดู
อ๋อทางบ้านทางบ้าน
ใช่แล้วค่ะเป็นฝ้าเป็นกระแล้วก็หน้าโทรมถุงใต้ตาล่างเขียวเรียกว่าตาตูบเลยดูสิคะ
โอ้
อันนี้เหมือนคนละคนเลยนะคะเนี่ย
เออ
ใช่แก่
โอ้โ
เปลี่ยน
มาก
ห
ร่างเลยครับ
นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นป้าเลยนะคะตอนนี้หลังจากใช้ดูหน้าสิคะ
ค่ะ โอ
ฝ้ากระจุดด่าง้ดำทุกอย่างทุกคนเป็นไงคะ
โอ้ นี่ธนิต
โอเคมาก
ริ้วรอยต่างๆจางลง
ครับ
จางลงหมดเลยค่ะหน้าที่เคยยับเป็นปลาหมึกบดหน้าที่เคยดำไม่มีออร่าทุกวันนี้มีออร่านะคะพี่ก็สั่งทุกคนว่าไปทำสีผมใหม่หลังจากดูหน้าเด็กแล้วช่วยกรุณาทำสีผมให้เข้ากับหน้าหน่อยเ
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ โอ้
เออ
ดี๋ยวนี้สวยมากค่ะ
ยสวยมากค่ะ
วัยรุ่นเลย
นะคะ คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าใช้แล้วนะคะริ้วรอยไม่ดูจางลงใช้แล้วแพ้ยินดีคืนเงินค่ะ
อืม โอ้โหเป็น
โอ้โหกล้าการัน
อืม
ไงล่ะ
ตีอ่ะ
กล้าการันตีใช่แล้วค่ะ
เป็นไงล่ะการันตีเลยนะใช้ไม่ดีคืนเงินทันทีนะค
อืม
ใช่แล้วค่ะว้ายตอนนี้เก้าสิบเก้าสายเต็มแล้วค่ะเอาว่า
ะอืม ขอเพิ่มได้ไหมคะ
นั่นไง
ได้ค่ะสายเปย์ค่ะใช่ไหมคะที่รักเรา
เออ
ใช่ครับ
สายเปย์ทั้งคู่นะเอาละค่ะ
เอ
ใช่ครับ
วันนี้
อ
สายเปย์ของเราสองคนค่ะมอบให้นะคะส่วนลดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มอบให้เก้านาทีสุดท้าย
ค่ะ
อ่า
เก้านาทีสุดท้ายฟังดีๆค่ะส่วนลดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วหนึ่งกระปุกนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าโทรทันที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอีกเก้านาทีนี้นะคะซื้อหนึ่งกระปุก แถมอีก สอง กระปุก
อืม
อ่ะแถมเซรั่มก่อนค่ะที่รักอ่ะแถมเซรั่มอีกหนึ่ง
อ๋อ
จาก หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอค่ะ เก้า นาทีทองนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ที่รักหยิบสิคะแถม face shield ให้ด้วย
อ๋อ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ โอ้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่เลยค่ะ ให้ หนึ่งแผ่นเลยค่ะ นี่จาก Minus ยี่สิบ รวมทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วโทรที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลยไลน์ at minus twenty นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้อย่างที่เห็นแล้วค่ะ ไม่อยากจะต้องพูดมากเจ็บคอนะคะดูหน้าพี่เอสก่อน
อืม ใช่ค่ะ
ร่องรอยไม่มีเลยเห็นไหมคะ
อืม
จางหายไปเลยค่ะ ริ้วรอยต่างๆ ถุงใต้ตาล่างนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำค่อยๆ แลดูจางลงข้อสำคัญนะคะ คุณต้องใช้อย่างต่อเนื่องและมีวินัยผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่รักคะเมื่อก่อนเรียกป้าเดี๋ยวนี้
ครับ
ตอนนี้
เรียกอะไรจ๊ะ
ที่รักครับ
เอ้
เอ้ยเรียกที่รักนี่
โอ้ย
ย
นี่ไง
ดูนี่นี่
เอ้
เอ้
โอ้โห
ย
ยนี่แหละอยากโดนหอมแบบนี้นะคะทุกคน
หวานออกสื่อออกจอ
ใช่
คะต้องรีบโทรแล้วล่ะค่ะนี
ค่ะ
ครับผม ห่นึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
จัดไปเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ทั้งสองท่านเลยนะครับ พี่เอพี่ฟ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
งครับ
มากค่ะ
เลย
นำ
ขอบคุณ
ค่ะ
ของดีมา
ค่ะ
น้องฟรองพี่เอค่ะ
บอกเรานะครับ